เราวางหลักการไว้ว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนั้น คือการกระจายอำนาจการตัดสินใจ การพัฒนาพื้นที่ การบริหารทรัพยากรในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน แต่เอาจริงถ้าเรากลับกลายเป็นว่า ท้องถิ่นทำไมไม่สู้ล่ะ ท้องถิ่นทำไมไม่สู้ ท้องถิ่นเนี่ยก็มีอำนาจจำกัดเหมือนกันในการที่จะทำงานในพื้นที่ ถ้า สถาบันมหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษา พี่น้องประชาชนไม่ช่วยกันช่วงชิงตรงนี้มา ดิฉันว่ารัฐบาลกลางเขาก็ไม่ให้อีกดี เพราะฉะนั้นทุกอย่างยังอยู่ส่วนกลาง ยังสั่งมาจากส่วนกลาง แม้กระทั่งอำนาจงานบริหารงานบุคคลปัจจุบันนี้ หลังจากที่เมื่อปี 40 นะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนั้นเกิดขึ้น ทำให้ท้องถิ่นเนี่ยได้รับอำนาจกระจายอำนาจมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่างานบริหารบุคคล และการระเบียบอะไรต่างๆ ค่อนข้างจะผ่อนคลาย ให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจในพื้นที่มากขึ้น แต่ตอนหลังมาเนี่ยก็ค่อยๆดึงกลับไปอีก แม้กระทั่งปัจจุบันนี้อำนาจงานบริหารงานบุคคล นายกเทศมนตรีให้ความดีความชอบบางที บางเรื่องก็ยังไม่ได้นะคะ ผู้บริหารระดับสูงของเทศบาลไม่ว่าจะเป็นปลัดผอ.ต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็มาจากส่วนกลางแล้ว นายกเทศมนตรีผู้บริหารท้องถิ่นไม่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่จะทำให้ท้องถิ่นเข้มแข็งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่ามันมีอยู่ในรัฐธรรมนูญ มันต้องมีการผลักดันจริงๆ มันต้องเกิดจริงด้วย แต่เวลาเอามาเขียนเป็นกฎหมายฉบับย่อยหรือออกระเบียบข้อบังคับต่างๆนี่นั่นว่า มันน่าจะมีความจริงใจในการที่จะกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นจริงๆ ไม่ใช่กลัวว่าอำนาจท้องถิ่น ไม่ใช่กลัวว่าท้องถิ่นมันจะแข็งแรง ท้องถิ่นมันจะเข้มแข็ง มันจะหัวแข็งหรือมันจะไม่ปฏิบัติตามนั้นว่า ถ้ายังมองอย่างนั้นเนี่ย ท้องถิ่นก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนเราก็เห็นไม่เห็นว่าไม่มีความสำคัญท้องถิ่นมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าในฐานะที่เราเป็นผู้ปฏิบัตินั้นว่าท้องถิ่นเนี่ยเป็นเครื่องมือของรัฐบาลที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ปัญหาบางอย่างใกล้ตัวประชาชน รัฐบาลไม่ต้องลงมาทำท้องถิ่นเขาทำได้หมด ถ้าเรามอบให้เขาจริงๆ เขาสามารถทำได้นะคะ ทุกเรื่องด้วยนั่นบอก เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนคณะอาจารย์ทั้งหลายได้ทราบว่าพวกเราท้องถิ่นเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถ เด็กลูกหลานต่างๆทั้งหลายคนรุ่นใหม่อยากจะเข้ามาสู่การเมืองท้องถิ่น ถ้าเขาเห็นว่าท้องถิ่นสามารถทำความเจริญให้กับบ้านเมืองเขาได้ อย่างการเลือกตั้งสมัยนี้ที่ผ่านไปเนี่ยกระแสอยากให้คนใหม่คนรุ่นใหม่กลับเข้ามาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเยอะมากเยอะมาก ผู้บริหารเก่าๆเนี่ยก็ ล่วงไปตามกระแสนิยมของคนปัจจุบันนี้นะคะนั่นขอเรียนว่า จริงๆแล้วการเมืองท้องถิ่นเนี่ยถ้ารัฐบาลเห็นความสำคัญและให้อำนาจจริงๆมันจะเป็นองค์กรที่แบ่งเบาภารกิจของรัฐบาลได้ค่อนข้างมากดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนได้ตรงจุดแล้วก็ไม่ต้องขยายขั้นตอนไม่ต้องรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ต้องรายงานมหาดไทยไม่ต้องไปรายงานกระทรวงทบวงกรมท้องถิ่นเขาสามารถทำได้ถ้าเขามีเงินมีอำนาจแล้วก็มีบุคลากร